อันนี้ต่ออย่างนี้นะ มือสอง มือสองเพื่อนเอาให้ ย้ายมาจากบ้านเพื่อนเอามาตั้งที่สวนแม่ Amon จ้ะ ดูวิธีใส่ เกาะเกาะ นี่มาดูค่ะ เขาก็จะตั้งเป็นวงกลมอย่างนี้ก่อนนะคะ มาดูค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งเป็นวงกลมอย่างนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวโทมัสก็จะได้กระโดดเล่นนะ ติ้งติ้งติ้งยะ โอเค โทมัส อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นส่วน เดี๋ยวจะเอามาประกอบค่ะ เตรียมอุปกรณ์ เขาก็จะตี มาดูค่ะ เขาจะตี
Mama, dat is voor op het teken.
ไหนโทมัส <laughs> โทมัสหลบ
Oh, hier is goed.
Je kunt dat nog altijd verslepen.
Ja, ja.
Zo zwaar is dat niet.
โทมัสไปเอาถุงนั่นออกหน่อยไป ถุงออดี้นะ โอ้โหโทมัสโทมัสจะได้กระโดดเล่นนะ
Precies een beetje schuin.
Ja, maar
Het is te schuin.
Schuin.
Ja, de dingen zitten allemaal te schuin.
Ja, die stonden wel recht.
Stonden allemaal recht,
Ja, allemaal recht, want dat gaat dan dingen verliezen.
Ja. Dat is niet, hè.
Ja.
Ja, kan wel kloppen.
Goed. Ja.
Ja, die gaat om te zien dat je gegeten hebt.
<laughs> Je moet te tonen dat je sterk bent.
Ja, wat dat is.
Ja, we hebben ermee afgezien om dat los te maken. Zo.
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะอ่ะดึงดึง
Dus,
ดึงดึง
Wacht, wacht even maar.
อ่ะอ่ะ
Hier komt nog één. Oké, wacht even, hè.
We hebben daar ons knie tegen gezet. Een beetje tegen dat.
นี่กันนิดกันนิดกัน นิด
Ja, maar dat zal wel komen.
Geen zijn knie, hij zet daar zo een knie tegen en dan zie je het. Ja, ze doen, ja, maar een beetje dingen te hebben. Maar we zullen straks wel komen, dat is met twee anders, zal het hier al voorlopig. Het zijn de laatste die het moeilijkste gaan gaan, want ziet er is nog al een heel deel ingeaakt. Maar dat gaat toch. Daar kan het ook kloppen, ja, die staan recht tegen elkaar. Oh ja, dat gaat vanzelf daar. <laughs> Ja, is dat mee dat dat kijkt, want ik kom hier vreed, vreed tekort. Dat er één ding is staan hier, dus ja, dat kan zo. Zo redelijk.
จะเป็นอย่างนี้ค่ะใส่อย่างนี้ไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ ต้องช่วยกันดึงหลายมุมค่ะ สี่คน <laughs> ช่วยกันดึง เทมโปรีเนโตมาเทมโปรีเนของโตมัสโตมัสจะได้กระโดดเล่นแล้วเนาะทีนี้ โอ เค
Kijk, nog spullen.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
Nee, het is toch niet gedaan, kijk. Nog twee dingen.
ใช่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็จะประกอบข้างๆขึ้น กันตกนะคะกันตกกันตก เดี๋ยวก็จะประกอบต่อนี่เป็นกลมๆอย่างนี้ค่ะ
Hangt dat boven nog vast.
กลมอย่างนี้
Dat is een bovenkant is vastgeknoopt. Dus dan ik het
เนี่ยค่ะ
Dan ook nog op.
เดี๋ยวก็จะกางและกางกันตกค่ะกางกันตก
Maar nee, zodat je niet valt op de
เออใช่แล้วใช่แล้วลูกใช่แล้วครับ
Stonden die alle twee nog bij elkaar? Nee, dat weet ik niet wel of die juist stonden. Dus dat moet ik uitzoeken in functie.
Maar het maakt niet uit, denk ik. Anders nog keer in vast. En dan bouwen we zo op.
สวัสดีครับก่อน
Ja.
สวัสดีครับ
Anders
เดี๋ยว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 ดูเขาต่อยังไม่เสร็จนะต่อยังไม่เสร็จ
Niks Thomas.
Ik probeer met dat spelen.
มาอะไรสวัสดีครับดีๆยกมือไหว้ดีๆไปยืนตรงนั้น
Mama.
เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับ ผมชื่อโทมัสครับ ผมชื่อโทมัสครับ พูดก่อนสิครับ
ชื่อโทมัสครับ
<laughs> ผมชื่อโทมัสครับบ๊ายบาย
บาย
อ่ะพอแล้วมาชมกันต่อค่ะ เออ โดดอะไรเนี่ยโทมัสโดดอะไร ชมต่อ โอ้โทมัสโดดอะไรเนาะ
Ja.
Hij trekt zijn eigen eraan, denk ik.
Zullen wij straks als eerste springen?
Ja.
Ah.
อันนี้ก็จะเป็น ที่ Amon ไว้ปลูกผักค่ะยังไม่ได้ลงมือปลูกนะคะ เอาไว้ก่อนเนาะยังหาผักต้นกล้าไม่ได้ว่าจะปลูกอะไรดี ก็เป็นแปลงเล็กๆสำหรับครอบครัวนะคะ ครอบครัวเราไม่ใหญ่ก็ไม่ต้องปลูกผักไว้เยอะเดี๋ยวทานไม่ทันนะคะนี่ก็ จะเริ่มปลูก ผักแล้วนิดนึง มาดูค่ะมีผักอะไรมั่งเดี๋ยวอร่อยค่ะ เหมือนคะน้าค่ะผักอันนี้ กำลังเอามาปลูกค่ะได้มาฟรีๆค่ะไม่ได้ซื้อเนาะเพื่อนใจดีเพื่อนเอามาให้เนาะ เพราะว่าลูกเขาโตแล้วเขาไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาให้ตอนนี้เขาก็มาประกอบให้เป็นเพื่อนที่สนิทกันใจดีมากๆค่ะให้มาฟรีๆเลยได้ของฟรีนะคะยังใหม่อยู่ค่ะ ก็เลยมาประกอบเดี๋ยวเราก็จะได้เล่นตรงนี้กันค่ะเพื่อนๆ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ไม่เยอะค่ะมีพ่อแม่ลูกแล้วก็แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพียงพอแล้วค่ะ
Ronde 2 of ronde 3 kunnen we zo erin vastmaken. Een beetje zien. De deur.
เกือบสมบูรณ์แบบแล้วโทมัสเอ้ยโทมัสมีของเล่นแล้ว